สะเทือนเอเชียแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเคลื่อนไหวหลังพลิกแซงดับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้สุดระทึก 3-2 เซตต่อหน้าชาวไทยที่จังหวัดนครราชสีมา ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ตบสาวดาวทองวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามพลิกแซงเอาชนะตบสาวแดนโสมขาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้อย่างสุดระทึก 3-2 เซต ด้วยคะแนน 22-25 19-25 25-23 25-17 และ 15-13 เปิดหัวคว้าชัยชนะในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งนี้หลังจบเกมดังกล่าวแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามต่างพากันแสดงความคิดเห็นกับผลงานที่ยอดเยี่ยมในนัดนี้ของทีมอาทิ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าสุดยอดสาวเวียดนามจิตวิญญาณแห่งเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเกาหลีใต้ประหม่ามากเพราะพวกเขาเอาชนะได้2เซตแรกแต่ใครจะคิดว่าเราเวียดนามจะกลับมาชนะได้มันคือความยิ่งใหญ่ของทุกคน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าก่อนแข่งเรารู้ว่าเป็นรองรวมถึงแฟนๆของเราเองบางคนแต่การชนะในครั้งนี้ทำให้เห็นว่าเรายกระดับขึ้นมาแค่ไหนคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าฟอร์มแบบนี้อยากเจอกับไทยเลยมันไม่ใช่แค่ชัยชนะเกมเดียวแต่มันทำให้หลายคนยอมรับเราเพิ่มขึ้น คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ารายการซีวีลีกเรายังไม่พร้อมแต่ผลงานแบบนี้เจอไทยสนุกแน่ สำหรับตบสาวดาวทองวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามมีโปรแกรมลงสนามนัดต่อไปด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอุซเบกิสถานในวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกาที่ MCC เดอะมอลล์โคราช ขณะที่ตบสาวโสมขาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้จะลงพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไต้หวันที่สนามชาติชายฮอลล์เวลา 18 นาฬิกาเช่นกัน